สวัสดีครับท่านผู้บริหารสายงาน HR ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาแชร์ในเรื่องของการเริ่มต้นทำระบบงานข้อมูลของ HR ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในแต่ละองค์กรนะครับ ซึ่งวันนี้คงต้องขออนุญาตแชร์ในระดับเบื้องต้นหรือระดับ Beginner นะครับ เพราะว่าถ้าหากเป็นระดับ Advanced ก็อาจจะต้องมี skill ในเรื่องของ Database ในเรื่องของ เอส คิว แอล แล้วก็ในเรื่องของการเขียนโปรแกรม ซึ่งในวิธีการเบื้องต้นนี้นะครับ องค์กรต่างๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเครื่องมือพื้นฐานอย่างเช่น Excel นะครับ หรือว่าถ้ามีการใช้ Power บี ไอ ก็เริ่มต้นจากวิธีการหรือกระบวนการคิดในเรื่องนี้ได้นะครับ ในส่วนกระบวนการของการออกแบบระบบบริหารจัดการข้อมูลในงาน HR นะครับ องค์ประกอบที่ต้องมีก็คือส่วนแรกคือความเข้าใจในงาน HR เชิงระบบ ก็ต้องมีความเข้าใจที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะครับ ว่าแต่ละระบบต่างๆเชื่อมโยงกันอย่างไร อันที่สองนะครับ ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของ Data หรือมีพื้นฐานของ Data Skill นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เริ่มต้นพัฒนาได้ไม่ยาก อันที่สามคือเรื่องของ Data Tool ที่ใช้ อย่างที่ผมเรียนครับ วันนี้เป็นเรื่องของการแชร์วิธีการออกแบบวิธีคิด ซึ่งสามารถเริ่มต้นใช้ได้ตั้งแต่ Excel นะครับ ใช้ Power Query ใน Excel หรือว่าขยับไปใช้ Power บี ไอ หรือเครื่องมืออื่นๆ ตามความพร้อมของคนในองค์กร ซึ่งเบื้องต้นองค์ประกอบ สาม ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ ที่จะต้องมีในการออกแบบระบบบริหารจัดการข้อมูลในงาน HR ในส่วน process ขั้นตอนนั้นนะครับ กระบวนการในการออกแบบต้องเริ่มจากโจทย์ที่เราต้องการตอบจากข้อมูลที่เราทำแล้วก็ย้อนไปหากระบวนการและย้อนไปหาต้นทางว่าเราต้อง input ข้อมูลอย่างไร อันนี้คือหัวใจสำคัญ ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในระบบ HR นั้นนะครับ ผู้เกี่ยวข้องผู้รับผิดชอบต้องเข้าใจความเชื่อมโยงของ HR ในระบบต่างๆ ในมิติต่างๆ อย่างเช่นเรื่องของตำแหน่ง ความก้าวหน้า เรื่องของผลตอบแทน เชื่อมโยงกับเรื่องของหน้าที่รับผิดชอบ ตัวชี้วัด ความสามารถต่างๆ เพราะเวลาเราทำฐานข้อมูลทำระบบบริหารจัดการข้อมูลในงาน HR นะครับ ระบบต่างๆ นี้เราจะพบว่าเชื่อมโยงกัน และเมื่อใดที่เราสามารถเชื่อมโยงกันได้ดีนะครับ เราก็จะสามารถนำมาบริหารจัดการให้ได้ประโยชน์ได้สูงสุด คีย์สำคัญนะครับในการเริ่มต้นในการทำข้อมูลในงาน HR ตามที่ผมเรียนนั้นนะครับ สิ่งสำคัญคือต้องตั้งโจทย์ที่ถูกที่ใช่ก่อนว่า เราต้องการทำข้อมูลนั้นๆ เพื่อตอบโจทย์อะไร ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยต้องการทำข้อมูลอะไรนะครับ ตัวเลขไหนที่ต้องการเห็นข้อมูลไหนที่เราสรุปได้แล้วมันจะเป็นประโยชน์ คือจุดเริ่มต้นของการทำข้อมูลที่ถูกที่ใช่และองค์กรได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ยกตัวอย่างเช่น ในมิติของ Staff Cost นะครับ เราอยากเห็นในมุมของ Staff Cost ในมิติต่างๆ อย่างเช่น Staff Cost ภาพรวมเทียบกับรายได้องค์กร แบ่งแยกในแต่ละหน่วยงานในแต่ละตำแหน่งในแต่ละระดับ เทียบกับ Head Count เทียบค่าเฉลี่ย หรือมองในมิติต่างๆ เพื่อนำมาบริหารจัดการได้ว่าส่วนไหนที่มากเกินไปไม่เหมาะสม ส่วนไหนที่มีสัดส่วนสูงเกินไปเมื่อเทียบกับความจำเป็นที่ต้องใช้ในธุรกิจนั้นๆ ตัวอย่างที่สองอย่างเช่น เราต้องการเห็นเรื่องของ job หรือหน้าที่รับผิดชอบของในแต่ละหน่วยงานเป็นกระดาน เห็นภาพทั้งหมด ซึ่งในองค์กรส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราทำ job description เรามักจะทำเป็นไฟล์แยกรายตำแหน่ง ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นภาพรวมเลยว่ามีงานของตำแหน่งไหนที่ซ้ำซ้อนกันบ้าง มีงานไหนของแผนกหรือโจทย์ของบริษัทที่คาดหวังแล้วตกหล่นไปบ้าง ตัวชี้วัดของงานนั้นคืออะไรและตำแหน่งไหนต้องรับผิดชอบ หรือเราต้องการเห็นเรื่องของ Competency เราต้องการเห็นเรื่องของความสามารถของบุคลากรเทียบกับตำแหน่ง แล้วเราก็ตั้งโจทย์ว่า Competency นั้นๆ ถ้าจะพัฒนาใช้วิธีไหนเหมาะสม ถ้าจะทำการประเมินใช้วิธีไหนเหมาะสม ตัวอย่างต่อไปอย่างเช่น เราต้องการเห็นการเปรียบเทียบ value ที่พนักงานสร้างให้กับบริษัท เทียบกับอายุงานของเขา เทียบกับค่าตอบแทนที่บริษัทให้ ว่าพนักงานคนนั้นๆอยู่ในตำแหน่งนั้นทำงานมา ห้า ปี เจ็ด ปี รับค่าจ้างอยู่เท่านี้ เขาทำ value อะไรให้กับบริษัทบ้างคุ้มค่าหรือไม่ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างก็คือเราต้องการเห็นการเปรียบเทียบเรื่องของค่าตอบแทน เทียบกับโครงสร้างที่เราได้ออกแบบไว้ว่ามีตำแหน่งไหนบ้าง พนักงานคนไหนบ้าง ที่เราจ่ายค่าจ้างน้อยเกินไป เราจ่ายค่าจ้างมากเกินไป เทียบกับตำแหน่งเทียบกับอายุงานหรือเทียบกับมิติอื่นๆที่เราต้องการ หรือเราต้องการทราบในเรื่องของภาพรวมของเป้าหมายตัวชี้วัดของทั้งแผนกและทั้งตำแหน่ง ว่าแผนกนั้นๆตอบโจทย์บริษัทเรื่องอะไรบ้าง เป้าหมายของแผนกมีอะไรบ้าง เป้าหมายรายบุคคลมีอะไรบ้าง สอดคล้องกันหรือไม่ หรือเราต้องการเห็นผลงานของหน่วยงาน ผลงานของบุคคลในแต่ละหน่วยงาน ว่าในแต่ละปีหรือแต่ละครึ่งปีขึ้นอยู่กับองค์กรนะครับ พนักงานทำงานมีผลงานเป็นอย่างไร ในแต่ละหัวข้อเป็นอย่างไร หรือเราต้องการเห็นตัว Development Program ที่จะต้องใช้ในองค์กรเทียบกับตำแหน่ง แล้วเปรียบเทียบ Roadmap ว่าโปรแกรมนั้นๆ ต้องถูกพัฒนาในช่วงไหนของการเข้ามาทำงานในตำแหน่ง ที่กล่าวมาคือตัวอย่างบางส่วนของการตั้งโจทย์ที่เราต้องการเห็นในการทำ Data ดังนั้นการจะทำ Data ได้มีประโยชน์หรือไม่ ขึ้นอยู่กับการตั้งโจทย์ที่จะทำ Data นั้นๆ ว่าเราต้องการตอบโจทย์อะไร และข้อสำคัญนะครับ โจทย์นั้นๆ ตอบโจทย์องค์กรใช่หรือไม่ ตอบโจทย์หน่วยงานใช่หรือไม่ หลังจากที่เราตั้งโจทย์แล้วก็นำไปสู่กระบวนการของการออกแบบโครงสร้างของข้อมูลต่างๆ และนำไปสู่การสร้างเครื่องมือในการทำข้อมูลต่างๆ เหล่านั้น ในการออกแบบโครงสร้างนะครับ พื้นฐานเริ่มต้นเลยก็คือ HR ในองค์กร ควรจะต้องทำข้อมูลต่างๆ ในรูปแบบของ Data หรือ Table นะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงการเก็บข้อมูลต่างๆ ในรูปของไฟล์ Word บางอย่างอาจจะเหมาะกับไฟล์ Word นะครับ แต่ถ้าท่านต้องการทำระบบข้อมูลหรือฐานข้อมูล ต้องเริ่มต้นจากรูปแบบของ Data หรือ Table นะครับ ซึ่งทุกท่านก็จะคุ้นเคยในเรื่องของการใช้ Excel ในเบื้องต้นนะครับ เพียงแต่การทำข้อมูลใน Excel ต่างๆ เหล่านั้น เราต้องเริ่มมองในรูปของการทำในแบบฐานข้อมูล ยกตัวอย่างในภาพนะครับ เรามีข้อมูลของพนักงานตำแหน่งและข้อมูลของหน่วยงาน บางองค์กรทำเป็นตารางเดียวกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ระบุว่าพนักงานรหัสพนักงานนี้ ชื่อนายกนายขอ มีตำแหน่งอะไรมีหน่วยงานอะไรนะครับ พอจะมีการเพิ่มการลดก็ต้อง Copy รายชื่อตำแหน่งรายชื่อของหน่วยงาน หรือบางครั้งพิมพ์เพิ่มเข้าไป ซึ่งโอกาสที่ข้อมูลนั้นจะไม่เหมือนเดิม โอกาสที่ข้อมูลนั้นจะย้อนแย้งหรือขัดแย้งกันจะมีสูงนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมองแยกให้ออกในเบื้องต้นก่อนว่า ในโครงสร้างข้อมูลนั้นอันไหนควรจะเป็นส่วนที่แยกกัน อันไหนมันเชื่อมโยงกันได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีรายการของหน่วยงาน โดยมีรหัสกำกับ มีโค้ดของหน่วยงานกำกับ มีชื่อหน่วยงานกำกับ แล้วเราก็มีตารางของตำแหน่งนะครับ มี ไอ ดี ตำแหน่ง มีโค้ดตำแหน่ง มีชื่อตำแหน่ง มีเลเวลกำกับ แล้วเราค่อยเชื่อมโยงรายชื่อของพนักงานต่างๆเหล่านั้น เข้าไปในตารางของตำแหน่งและตารางของหน่วยงาน ซึ่งมันก็จะทำให้ข้อมูลไม่ย้อนแย้งนะครับ เพราะว่าข้อมูลของหน่วยงานและตำแหน่งงานนั้นเราทำเป็น master ไว้ และเราก็เชื่อมโยงข้อมูลไม่ว่าจะใช้สูตร Excel ใช้ VLOOKUP หรืออะไรก็ตาม และในการทำข้อมูลให้มีประสิทธิภาพนั้น เราควรต้องมีการกำหนด ไอ ดี ของแต่ละ Record นะครับ ซึ่ง ไอ ดี ของแต่ละ Record นั้นต้องไม่ซ้ำกัน จึงจะทำให้การเชื่อมโยงข้อมูลในแต่ละตารางไม่ผิดพลาดครับ ในส่วนนี้นะครับผมขออนุญาตแชร์วิธีการคิดการออกแบบข้อมูลตามโจทย์ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งวิธีการกระบวนการแล้วแต่ความถนัดของคนในองค์กรนะครับ ซึ่งหลายๆกรณีเนี่ยนะครับ การที่เขียนเป็นผังภาพ เขียนเป็นรูป เขียนเป็นไดอะแกรม ซึ่งกระบวนการที่เริ่มต้นจากไดอะแกรมนั้นนะครับ ก็จะทำให้ท่านเห็นภาพได้ง่ายกว่าการเริ่มจากตาราง แต่ว่าในส่วนนี้ผมก็ขออนุญาตข้ามในเรื่องของการเขียนผัง tree diagram ต่างๆ และนำมาสู่ตารางที่เราใช้งาน ยกตัวอย่างตามภาพนะครับ เวลาเราจะดีไซน์ข้อมูลในการทำงานเราต้องเริ่มจากโจทย์ก่อนว่าเราต้องการข้อมูลนั้นเพื่อตอบโจทย์อะไรนะครับ ในส่วนของคอลัมน์ที่ผมเขียนว่า objective นะครับ ยกตัวอย่างลำดับที่หนึ่ง เราต้องการออกแบบหน้าที่นั้นเพื่อตอบโจทย์อะไร ดังนั้นในส่วนของโครงสร้างข้อมูลเราก็น่าจะต้องมีคอลัมน์ที่ระบุเรื่องของ objective ว่าอันนี้ยกตัวอย่างเช่น งานนี้ตอบโจทย์การสร้างยอดขายของบริษัท การลดต้นทุนของบริษัท การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของแผนก อะไรก็ว่าไปครับแล้วแต่วัตถุประสงค์ ลำดับที่สองคือโจทย์คือ แล้วเราต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ก็คือคอลัมน์ของ Main Job นะครับที่เราต้องระบุอยู่แล้ว ก็เป็นรายละเอียดว่างานงานนั้นคืออะไร อันที่สามนะครับ ในงานหรือ Main Job แต่ละ Main Job นั้นมีกิจกรรมย่อยอะไรบ้างนะครับ เพราะบาง Main Job ต้องการอธิบายขยายความว่ามีลำดับขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร ในลำดับที่สี่นะครับทำอย่างไรให้ข้อมูลมันเชื่อมโยงกันโดยไม่ผิดพลาด เราต้องมีเรื่องของ ไอ ดี ของ Job ที่เรากำหนด ทั้งตารางหลักและตารางย่อยนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราต้องการเห็นภาพว่าหน้าที่นั้นๆในแผนกใครเป็นเจ้าภาพ ใครเป็นเจ้าภาพร่วมบ้าง อันไหนซ้ำซ้อนบ้าง อันไหนตกหล่นบ้างนะครับ ดังนั้นใน job แต่ละ job มันต้องมีการเชื่อมโยงหรือผูกกับรหัสตำแหน่ง เราจะหลีกเลี่ยงการไปเชื่อมโยงกับชื่อตำแหน่งนะฮะ เพราะว่าเชื่อมโยงกับชื่อมีโอกาสผิดพลาดสูงนะครับ แล้วในโจทย์ลำดับต่อไปยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าตำแหน่งนั้นมีโอกาสสูงมากที่พนักงานต้องครองอยู่ในตำแหน่งหลักสิบปีหรือมากกว่านั้น ช่วงแรกของการทำงาน ช่วงกลางของการทำงาน หรือช่วงท้ายของการทำงานเขาทำหน้าที่เท่าเดิมใช่หรือไม่ ดังนั้นเราต้องมีคอลัมน์ที่สามารถเปรียบเทียบได้นะครับว่า งานที่เขาทำในช่วงต่างๆ เทียบกับอายุงานสอดคล้องกันหรือไม่ ซึ่งในทางปฏิบัติผมจะแยกหน้าที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ รายการนั้นเป็นกลุ่มครับ อย่างเช่นเป็นกลุ่มงานเริ่มต้น กลุ่มงานมาตรฐาน กลุ่มงานที่เป็น professional ซึ่งเราก็จะจัดให้สอดคล้องกับอายุงานต่างๆ ในลำดับต่อไปนะครับ คือเขาทำงานได้เหมาะสมกับอายุงานหรือไม่ ดังนั้นเราต้องทำข้อมูลที่สามารถ compare ได้ครับว่า value ที่เขาสร้างให้กับหน่วยงานองค์กร เทียบกับเงินที่เขาได้รับนะครับ ผลตอบแทนที่ได้รับในขณะนั้นๆ สอดคล้องสมเหตุผลหรือไม่ โจทย์ในลำดับต่อไปนะครับ ทำหน้าที่แต่ละหน้าที่ได้ดีหรือไม่ประเมินด้วยวิธีไหน ถ้าเราตั้งโจทย์แบบนี้นะครับ เราก็จะต้องมีคอลัมน์ที่ระบุว่าวิธีการประเมินที่เหมาะสมของงานประเภทนั้นๆ ใช้วิธีไหนจึงจะเหมาะ ซึ่งจากการที่เราวิเคราะห์รูปแบบต่างๆ ตามตัวอย่างข้างต้นนะครับ และเรามีเห็นภาพว่าเราต้องมีคอลัมน์ที่ต้องเก็บข้อมูลเรื่องใดบ้าง มันน่าจะอยู่ในตารางไหน ตารางไหนรวมกันได้ ตารางไหนต้องแยกไปเนี่ยนะครับ ผมก็ทำเป็นตัวอย่างมาให้ดู อันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ในรายละเอียดจริงๆ อาจจะมีความซับซ้อนมากกว่านี้นะครับ หลังจากที่เราตั้งโจทย์ความเชื่อมโยงต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นภาพตารางต่างๆที่แยกกันแต่สามารถเชื่อมโยงกันได้ในแต่ละตารางนะครับ อย่างเช่นเรามีตารางเรื่องของ Main Job นะครับ ตารางเรื่องของ Job Activity ตารางเรื่องของ Competency ตารางเรื่องของ Development Program นะครับ มีตารางเรื่องของตำแหน่ง ตารางหน่วยงานและอื่นๆนะฮะ อย่างเช่นเราต้องมีตารางเรื่องของพนักงานบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมโยงนะครับ บางตารางเชื่อมโยงกันได้โดยตรง แต่บางตารางมีความสัมพันธ์ก็คือสามารถไขว้ความสัมพันธ์กันได้ ไม่ใช่เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พนักงานหนึ่งตำแหน่ง สามารถเชื่อมโยงกับรหัสพนักงานหลายคนนะครับ รหัสของหน่วยงานสามารถเชื่อมโยงได้กับรหัสของตำแหน่งได้หลายตำแหน่ง อันนี้คือลักษณะตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ตามวิธีการคิดวิธีการออกแบบข้อมูลแบบนี้นะครับ เราก็จะนำไปสู่การนำไปปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราก็จะสามารถนำไปทำข้อมูลที่มีเรื่องของหน้าที่รับผิดชอบความสามารถนะครับ และก็โปรแกรมการพัฒนาที่เชื่อมกับตำแหน่งนะครับ และนำสู่นำไปสู่การทำแผนในขั้นตอนต่อไป เราก็สามารถนำในเรื่องของหน้าที่รับผิดชอบแบ่งกลุ่มของหน้าที่ compare ในเรื่องของ value ของงาน compare ในเรื่องของอายุการทำงาน compare ในเรื่องของค่าตอบแทนกับโครงสร้างที่เราออกแบบนะครับ เทียบได้ว่าอายุงานทำงานมากี่ปี ทำงานได้ value เหมาะสมหรือไม่ เทียบกับอายุงานเทียบกับค่าตอบแทนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นเป็นวิธีการเริ่มต้นในการคิดและออกแบบกระบวนการจัดการข้อมูลในองค์กร แต่หากองค์กรต้องการในระดับที่ Advanced กว่านั้นนะครับ ต้องการพัฒนามากกว่านั้น HR เองก็จำเป็นต้องพัฒนา skill นะครับในเรื่องของการทำระบบบริหารจัดการข้อมูลงาน HR ที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งในมุมของอการทำระบบนะครับ HRIS ต่างๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่ท่านต้องมีก็คือ หนึ่ง HR Knowledge ในเชิงระบบนะครับ ทั้งลึกและกว้างแล้วก็เชื่อมโยงกันได้นะครับ อันที่ สอง สิ่งที่ต้องพัฒนาคือเรื่องของ analytical thinking การคิดวิเคราะห์ต่างๆ อันที่ สาม คือเรื่องของ system design ครับนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะพัฒนาระบบต่างๆ เหล่านี้ เราต้องมีความเข้าใจในการออกแบบ process ออกแบบขั้นตอนออกแบบระบบต่างๆ ให้มันทำงานเชื่อมโยงกันได้ และหากท่านจะนำไปสู่การพัฒนาระบบพัฒนาโปรแกรมนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือท่านอย่าต้องไปศึกษาในเรื่องของ อี อาร์ diagram นะครับ เบื้องต้นคือการทำผังภาพเพื่อเชื่อมโยงกระบวนการทำงานต่างๆ กับระบบการทำข้อมูล และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องเจาะลึกเพิ่มเติมคือเรื่องของ Database Design และแน่นอนนะครับ ถ้าท่านจะทำเรื่อง Database ท่านต้องมีตัวของข้อมูลนะครับ วิธีการเก็บข้อมูลต่างๆ ที่เหมาะสม ส่วนหลังจากที่ท่านมีวิธีการคิดต่างๆ ที่ตอบโจทย์การทำข้อมูลแล้วนะครับ ที่เหลือเป็นเรื่องของ Database และ Application Tools นะครับ ซึ่งเบื้องต้นแน่นอนนะครับ ท่านอาจจะเริ่มต้นจากการใช้ Excel ใช้ Power Query ใน Excel เป็นเบื้องต้น หรือบางท่านอาจจะมีทักษะในการทำโปรแกรม Microsoft Access นะครับ ก็สามารถทำได้เพราะมีทั้งในส่วนของ Database และในส่วนของการสร้างแอปพลิเคชัน หรือปัจจุบันนี้นะครับ หลาย ๆ องค์กรกำลังจะนิยมในการพัฒนาและก็นำมาใช้ประโยชน์คือเรื่องของ Power บี ไอ นะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมโยงกับ Data ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Excel ไม่ว่าจะเป็น Database MySQL เอส คิว แอล Server ต่างๆ หรืออื่น ๆ นะครับ สามารถนำมาใช้ได้ในการวิเคราะห์สรุป Query ข้อมูลหรือว่าดึงออกมานะครับ เพื่อสรุปผลในมิติที่เราต้องการ และหากท่านต้องการพัฒนาต่อในเชิงลึกนะครับ อาจจะต้องมีการศึกษาในเรื่องของ Database Tool หรือ Database โปรแกรมต่างๆ อย่างเช่นพื้นฐานเป็นที่นิยมก็คือพวก โปรแกรม MySQL นะครับ หรือ เอส คิว แอล Server นะครับ และจริงๆมีอื่นๆอีกมากมายที่ท่านสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ และถ้าต้องการพัฒนาในระดับ Advanced นะครับ ก็อาจจะต้องไปถึงในระดับที่พัฒนาโปรแกรมนะครับ ในเรื่องของ Programming Tools ต่างๆ คือในการสร้างซอฟต์แวร์ในการสร้างเว็บแอปพลิเคชันหรือแอปพลิเคชัน หรืออาจจะเป็น mobile application นะครับ เพื่อเชื่อมโยง Database ต่างๆ เหล่านั้น ในการ Input ข้อมูลในการวิเคราะห์สรุปข้อมูลในการทำ report ในการทำ dashboard ต่างๆ นะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับ HR ในองค์กรในการนำไปพัฒนา ระบบบริหารจัดการข้อมูลในองค์กรต่อไปครับ